สวัสดีจ้า พบกันกับช่องกาญจนาชาแนลนะคะ มื้อนี้เฮาอยู่สวนเนเปิลจ้า สวนเนเปิลอยู่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ มีโอกาสมาเที่ยวมาชม สวนเนเปิลแห่งนี้ มาเบิ่งบรรยากาศนำกันเลยจ้า เป็นสวนดอกไม้สวนผัก มาฮอดแล้วก็เห็นพุ่มดอกไม้ อู้ยมาคืองามแท้ล่ะ สะออนดอกไม้เพิ่น งามอีหลีจ้า มีหลายโซนหลายมุม มาฮอดมาเห็นก็สะออนของเพิ่นแล้วก็โอ้ยย่างเบิ่งถ่ายเก็บบรรเก็บภาพบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะ สวนเนเปิล พอมาฮอดมาถึงสวนเนเปิลแห่งนี้ก็เป็นเวลาที่สวยแล้วเนาะจ้าเนาะเก้าโมงกว่าแล้ว กว่าจะมาถึงสวน แดดก็เริ่มจะร้อนแล้ว แต่ก็คือเก่า อดใจบ่ไหวย่างเบิ่งย่างเก็บภาพบรรยากาศคือเก่าพอจั่งใดก็ได้มาแล้ว ถึงแม้จะว่าร้อน อดทนเอาคือเก่า สวยจริงๆเลยค่ะ สวนเนเปิล จะพาเบิ่งโซนดอกไม้น้อยๆนี่ก่อน ค่อยไปเบิ่งบรรยากาศหม้องอื่นก่อน ดอกไม้โซนนี้จะเป็นดอกน้อยๆเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็งามไปอีกแบบหนึ่ง แนมสุดลูกหูลูกตา สวยจริงๆเลยค่ะ สวนเนเปิลแห่งนี้ เพิ่นเพิ่งเปิดนะคะ เปิดได้บ่ดน พอดีพ่อบ้านเพิ่นชวนมาแต่ดนแล้วล่ะ แต่บ่มีเวลามาจักเทื่อ มื้อนี้มีเวลาก็เลยพากันมาย่างเบิ่งบรรยากาศสวนเนเปิลแห่งนี้ ย่างเบิ่งทุกซอกทุกมุม ย่างคนละแจคนละมุม งามอีหลีจ้ะ ข้างหลังนั่นจะเป็นสวนผักจ้า เพิ่นปลูกผักคือกัน ผักก็มีดอกไม้ก็มี แต่ว่าเฮาย่างเบิ่งแปลงดอกไม้นี่ก่อน เพราะว่าดนๆค่อยสิมีเวลามาเบิ่ง เพราะปกติแล้วเจ้าของจะอยู่แต่ในกรุงเทพเนาะค่ะเนาะ บ่ค่อยได้ออกต่างจังหวัด ถ้าได้ออกต่างจังหวัดก็คือโดนๆจั่งสิได้มา เฮามาเริ่มย่างเบิ่งแปลงผักของเขาเจ้าเลยจ้า แปลงผักเพิ่นก็มีหลายผัก จักแม่นผักอิหยังแหน่ดอก บ่รู้จักชื่อมัน เห็นแต่ว่าหลายแรงคัก แนมไปสุดลูกหูลูกตาก็งามคักอีหลี นี่คือหัวไชเท้านะคะ ต้นหัวไชเท้าจ้า เจ้าของก็เพิ่งจะเคยเห็นคือกัน ต้นหัวไชเท้า เคยแต่กินหัวมันบ่เคยเห็นต้นมันจักเทื่อ เพิ่งเห็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะ แปลงนี้เป็นกะหล่ำปีจ้า ยังบ่ทันได้พร้อมให้ตัดเพิ่นว่า มันบ่ทันได้ห่อหัวคือใดบุ แนมไปสุดลูกหูลูกตาก็อุ้ย งามคักอีหลีเด้ สวนแห่งนี้เพิ่นให้เก็บผักกลับไปกินบ้านได้นะคะ แต่ว่าซื้อออกนะคะ ถ้าแปลงไหนเก็บได้เขาจะให้เก็บเลยนะคะ แต่ถ้าแปลงไหนยังเก็บบ่ได้เพิ่นก็จะเอาเขียนป้ายติดไว้ แต่ว่าเจ้าของบ่เก็บออกดอก เจ้าของสะอ่อน ขอเก็บบรรยากาศ มาให้พี่ให้น้องเบิ่งดีกว่า เพราะว่ามันสวยจริงๆเลยค่ะ เพิ่งเห็นเป็นเทื่อแรกคือกัน เพราะว่าปกติแล้วก็บ่ค่อยได้ออกไปไส อยู่แต่บ้านเฮ็ดแต่งาน มื้อนี้มีโอกาสก็เลย สะอ่อน เพราะก็เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ย่างเบิ่งแล้วแจนั่นแจนี่ ถึงแม้นว่าแดดสิฮ้อน ก็สู้คือเก่า ดอกทานตะวันก็งามงาม สะอ่อน ฝั่งนี้เป็นฝั่งของแปลงผักนะคะ เฮาถ่ายบรรยากาศแปลงผักไปให้เบิ่งก่อน เดี๋ยวค่อยไปฝั่งดอกไม้ มันมีสองฝั่ง มันใหญ่แฮง ย่างทีละฝั่ง แปลงใดที่เพิ่นให้คนเก็บไปแล้ว เพิ่นก็เริ่มลงใหม่ เริ่มลงปลูกใหม่ มันก็กำลังเกิด แต่บ่ทันใหญ่ หม้องใดที่เพิ่นคนเก็บไปหลาย เพิ่นก็ปลูก ทยอยปลูกไปเรื่อยๆ เดินดูก่อนนะคะ จักแม่นว่าต้นอิหยังดอก บ่ฮู้จักชื่อ มานำกันหลายๆคน จักหมู่ไปทางใดล่ะบุ เจ้าของคาแต่งุมๆเซาๆอยู่นำแปลงผักนี่ เดี๋ยวจะพาย่างไปเบิ่งทางพุ้น เขาปลูกข้าวโพด ไปดูด้วยกันเลยจ้า เบิ่งแหน่จักแดดบ่แดด ข่อยจนเหลี่ยมเบิดเลย แดดร้อนจริงๆจ้า ไปนำกันเลยจ้า จะพาย่างไปเบิ่งสวนข้าวโพด แปลงข้าวโพดนะจ้า นี่คือแปลงข้าวโพดจ้า เพิ่นก็ปลูกหลายอยู่เด้ ปลูกข้าวโพด แต่ว่าบ่ทันเป็นฝัก กำลังสิเป็นฝักนั่นล่ะ บ่ทันใหญ่ ปลูกหลายอีหลีจ้า ถ้ามันใหญ่เขาเจ้าเพิ่นก็ อันใดพอให้เก็บ เขาก็ให้เก็บกลับบ้านได้ แต่ว่าเราต้องซื้อออกนะคะ บางคนที่เขาเจ้ามาเที่ยวสวนแห่งนี้เนี่ย เขาเจ้าก็ซื้อผักออกไปหลายอยู่ เพราะว่าเขาเจ้าเห็นแล้วเขาเจ้าสะออน มันงามเนาะจ้าเนาะ แปลงใดที่เขาเจ้าให้เก็บได้ เขาจะเขียนป้ายบอก แต่แปลงใดที่มันเก็บบ่ได้เขาเจ้าก็จะเขียนป้ายบอกอีกคือกัน คนก็อยากได้ของสดๆก็พากันตัดเอาแล้ว ค่อยไปชั่งข้างนอกนะคะ แต่ว่าสำหรับข่อยนี่ ข่อยบ่เอาออกไปดอก เพราะข่อยขี้คร้านถือ บ่แม่นหยังดอก ข่อยขี้คร้านถือ ข่อยแค่มาเที่ยวมาเบิ่งบรรยากาศซื่อๆ เพราะบ่ค่อยได้เห็น ส่วนมากก็อยู่แต่กรุงเทพ โดนๆเทื่อสิมาเห็นบรรยากาศ สะออนอยู่ เขาเจ้าเฮ็ดงามอีหลี เป็นโซนเป็นโซน โซนไผโซนมัน โซนผักก็อยู่ส่วนของผัก โซนดอกไม้ก็อยู่ส่วนดอกไม้ เขียวมองแล้วสบายตาดีนะคะ สำหรับคนต่างจังหวัดก็อาจจะเป็นเรื่องปกติเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเพิ่นปลูกผักปลูกฮั้วปลูกสวนอยู่แล้ว แต่สำหรับคนในเมืองคือจั่งหมู่ข่อยนี่ก็บ่ค่อยได้เห็นแบบจั่งซี้ดู โดนโดนจั่งสิได้มีโอกาสกลับต่างจังหวัด สองปีกลับเทื่อปีละเทื่อ โดนโดนเนาะค่ะเนาะ พอเห็นแล้วก็สะออน สะออนของเพิ่น งามอีหลีจ้า สุดท้ายนี้ก็ขอฝากช่องกาญจนา ชาแนลไว้กับเพื่อนๆพี่ๆด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณที่รับชมคลิปจ้า ไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างมากจ้า